หน้าสตาร์การเดียนอะได้อยู่นะสตาร์การเดียนอะ
โอ้โห
มีสตาร์ล็อกแกสุโอะ
เอ้ยเออว่ะนิล่ามันมาใหม่ดีว่ะโคตรโกงโคตรโหดโคตรอันตรายเลยตัวเวียนเนี่ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยมันมีมันมีมันมีอะไรนะมันมีตัวแบบสองจุดศูนย์เราต้องเอาตัวแบบเวอร์ชันแรกเริ่มมาเว้ยเปรมเดชโก้
วัตถุ
เดี๋ยว
ก็หาทำ
นะ เออ
ดูตาแรก
เปรมอยากเล่นสัตว์เอาวะ
อะไรนะ
ผมจะแบบพวกคุณโชว์
<laughs> อยากเล่นนะ
คอนเทนต์เหรอ
นี่กูอยากโยนอ่ะ ไม่ต้องเอ้ยออกของผิดเหี้ยกูจะออกของซับไอ้เหี้ยทำอีกละซับไอ้ตัดกูเพิ่งเคยเห็นเลยเหี้ย
ว่าอะไรนะ
เอาเอาเอา ซามิล่าซับนะครับไอ้สัตว์แรงนะ แรงนะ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 เอาดิ
เฮ้ยเออว่ะตัวเรามันแจก อี พี ให้ได้ด้วยโคตรโกง เราเราพุ่งเราพุ่งกิฟต์ตัวได้ป่าวะโอเคได้ ได้ได้ได้ป่าวะ
ได้
อ๋อได้
มันฟาร์มยากขนาดนี้
เฮ้ยนี่มันนี่มันนี่มันคือซามิล่าเมื่อก่อนเลยดีกว่าเอ้ย
เอ้ย
อ้าว
แปด
ไอ้เหี้ยพวกติดกำแพงเหรอ
เมื่อกี้มันแฟดปะอลิต้า
ต้องต้องต้องมีอันติใช่อาริต้าแปดต้องต้องโบต้องแปลงร่างอ่ะโบต้องโอ้โหกูว่าอยู่ตรงอาริต้าตัด
โบต้องแปลงร่าง
ไปล่างไงวะไม่เข้าใจไอ้ขั้นตอนล่างกูอ่าน
ถ้าอันติเราเวลาอันติเวลาอันติโบฆ่าได้มันจะมีแบบ อ่า
กูโดนไอ้ที่เราอีดึงจนหนวดมันจะทุบกูตายห่า
เฮีย
อ๋อ ได้คลิปไม่บอกเอื้อ
ซัพพอร์ตมัน damage อย่างแรงเลยเฟรม
<laughs> แรงกว่าโอมอีก
อะไรวะ
แรงกว่าโอม
เฮ้ย
เฮ้ยเยอะแฟนเหรอ
ไอโอยังไม่ตาย
เฮ้ยอาริต้าแรงจังวะเฮีย
บอกแล้วแรงกว่าโอมอีกมันจะฆ่าใครตายวะทำไมรู้สึกเล่นเองรู้สึกตัวละครมันดูฆ่าใครไม่ตายเลยวะ
ไอ้นี่เราเวลเราเวลหกกัน มันเด้งเลือดได้ไงไหม ลีล่าเขาต้องยิงกับตัวฮิว
โบโบพุ่งโบโบต้องพุ่งพุ่งไปทางหนึ่งก่อนแล้วโบค่อยทุบทางที่โบพุ่งนะโบจะได้ reset skill พุ่งทางนั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย ขี้โม่สัตว์
อ๋อ
โบอีตอนนั้นนะ
โบมันอีไปแล้วโบมันจะอีสกิลไปแล้ว
เอาล่ะ
ฮะโม่อีกแล้วเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ โอ้ยอีไนว่าวอ่ะเอ้ยไม่อีไนว่าวสมัยว่าว
โอ้โห
แต่ถ้าสมัยว่าวน่าจะได้อยู่
skill Q ไม่มี เฮ้ย
เฮ้ยโดน
What the fuck ไอ้โอมแล้วตีไม่ถึง
รู้ยังว่าเป็นยังไงไอ้สัตว์รู้ยัง ไม่อยากนะไอ้คู่เนี้ย รู้ยัง
ใจปิงมันขึ้นมากะเอาเอา เอา
เราก็ปิงเหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันปิงน้อยสุดเลย What the fuck
ไอพวกกระจอก ตาคิดว่านายเจ๋งแล้วเหรอตัวฉันเจ๋งกว่า
ไอ้เชี่ยมันทำได้ยังไงมึงมึงเซิร์ฟเวอร์อยู่ข้างไอ้นี่พวกเนี่ย
บริษัทอะไรวะ
กล้าอ๋อไอ้ไอ้โบ้งหมดไง
อ่า
เออ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไหนไหนไหน
โคตรโหดโคตรอันตราย
โอ้โห เรื่อง
เออไม่รู้กันว่า
เออเดี๋ยวล่างแบก
Two, three, four.
เจอบนแตก
เอ้ย ตอบก็นิวอยู่แต่เย็น
เอ้ยเอาไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่เหี้ยนี่มันถูกไปไอ้สัตว์
เอาปะ
มันแบบคนโง่ก็ออกได้อะ
มามา มาถอยถอยถอย
เป็นแบบ
หนึ่งวิหนึ่งวิ
ได้มาติมาติถอยถอยถอย
โอเค ถ้าเราโดนมันเปิดก็แค่ลานตีนะนี่นี่คือแผน
ทัน
เราเราต้องเก็บแต่งให้ทันเก็บแต่งไม่ค่อยทันอะไร
เฮ้ย รอมาดิ
ฮ่าฮ่า
มังกรปะมังกรปะมังกรปะ
ซามิล่าไอ้อลิต้าแคนเซฟอยู่
ฝั่งกูมี ฝั่งกูมีซามิน่าสอง
ที่ผม ที่ผมแครี่สองนะครับ หวด เฮ้ยกลับไปกลับไป
เฮ้ย
ไอ้บอเข้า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 บอพุ่งพุ่งลง
What the fuck มาดิ ไม่มีไม่มีทุบไม่มีทุบ
แจกจ่ายแจกจ่าย
อือหือ
สวย อติเพิ่งมา
อ้ากูตาย
อ้าวเหี้ย
ไปไหนล่ะ ตัวมันก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่ทำไมมันดูเล่นยากจังวะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้ โคตรเหี้ย
โอ้จะแตก
แล้วปัญหาคือมันแพ้เรามันแพ้เราด้วยนะ
มองกัน
แพ้ support อะเป็นไปได้ไงวะ
damage กูทั้งนั้น damage กูทั้งนั้น
สส support ทำ damage เลย carry มันอะ
เหี้ยไพ่ตกงานแล้วกูบอกเลยกูไม่เล่นแล้วไพ่อะเล่นคนเหี้ยอะไร support
damage กูทั้งนั้น
คือเรากะแล้วกดเราเกียร์เฉยๆแบบไอ้เหี้ยฝั่งกูมีซาบิด้าสองตัวอะไรเงี้ยสรุปแม่งโหดเฉยเลยเว้ย แล้วมันคือ
คนบอกโยน
อันนั้นคือมันมัน มัน อี คิว เหมือนกันอะ กันมาเลย
ตามิน่าแตก
เอ้า มันไม่พุ่งแต่แรกวะ เฮ้ยอมแรงว่ะโอ้โห ไปเอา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 ไม่มีแจกจ่ายนะแต่มีเตะ อ๋อ อ๋อ
เล่นยาวเลยโอ้โห คอมโบที่มัน
มีล่าตัวโกงครับมีล่าตัวโกง
ชนะแล้ว
ไม่ยอมเหรอ
ฮะมันฮะอะไรวะ
เดี๋ยวฮะเลยวะ อ่ะ
เขาก็บอกอยู่ว่ามีลีมาร์คแมนเอ้ยแต่เรา
โอ้ ยถอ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 ยอ๋อนั่นคือโม่น่ะ เหี้ยโอ้เข้าไปแล้วอะ คือจะถอยก็ไม่ได้โอ้คือโอ้กูเข้าไปแล้วเข้าใจปะ
ชินรูปหนึ่งก็ โอ้กูเลือกหนึ่งก็เอาอะอะไรไหวชิว
skill skill ลงมา cooldown นั่งก่อนที่คิดนะเอ้ยมันจะติดปะเนี่ย
เหี้ยลิต้า
ติดแล้วติดแล้ว
ลิต้าต้องจะเล่นกู
ตบตบ
ไอสัตว์ซับดิฟไอ้เหี้ย
คืออะไร assist สิบห้าเว้ย
เมื่อกี้ทำไมต้าต้องจะเล่นอย่างเดียวเลย
ใช่เหรอ
เออ
เหี้ยมาสี่ไปมันมาสาม
มาดิ
โอ้ยยิงผิดทาง
เอ้ยเดี๋ยวกันละเดี๋ยวกันละ
กูเล่น
หาย
อ้าวกันดากัน damage นี่ โอ้
damage ใครก็ใครแรงกว่าครับ damage กว่าครับ
เฟรมเฟรมเฟรมอีแล้วอีหลังอีแล้วอีหลัง
เต็ม
แจกจ่ายบัฟ
เล่นมันนี้
เฮ้ยโตแล้ว
อ้ายขอสไลด์ เอือ อ๋ออ๋อ อ๋อ
What the fuck
ตีหายหมดเลยโบพุ่งโบพุ่งสไลด์สไลด์จิ้มจิ้มกดอีมีไหม
เป็นไร
อ้าอ้า
เอ้ย
เฮ้ยมันพุ่งไปทางเดียวได้เหรอ
สวย สวยสวย
เห็นไหมบอกแล้วมันมันบอกมันมันใช้แตกกับอันบนอันหนึ่งอันล่างอันหนึ่ง เฮ้ยทำไมทาวิล่าโหดจังวะ คือเราเก็บแตก
assist ยี่สิบสอง
เดี๋ยว
assist ยี่สิบสอง
ยอมแพ้
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่า
สมิล่าโกงกว่าดีล่าดูทรงละ
รั่วฉัน
Bro what?
Where is my friend? The one I've known since I was only just a kid.